สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูพี่กบพารวยของเรา กำลังปลูกอะไรอยู่เอ่ย
<laughs> อันนี้เอาต้นปงชะเมามาลงตรงนี้ ก็ตรงนี้เป็นที่ดินเรียกว่าหน้าดินกองไว้ แล้วเรามีพันธุ์ ต้นพันธุ์ปง เนี่ยฮะ เราก็เลยเอามาปลูกไว้เนี่ยฮะ เนี่ยพันธุ์ปงชะเมา
โอ้โห อันนี้คือปรงเขาชะเมา
อ่า ที่เลี้ยงที่เลี้ยงไว้อะนะ
ดูรากเขาสิคะ
อ๋อ
โอ้โห อันนี้หัวใหญ่มากเลยค่ะนี่
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ก็ ปงเนี่ยปลูกง่ายครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาลดนะฮะให้ดินตรงนี้ชุ่มชื้นหน่อยเดียวเขาก็อยู่ได้แล้วเขาเพราะเขามีหัว อ่าเขามีหัวนะปงเนี่ยต้นเขามีมีหัวแบบนี้แล้วรากเขาเนี่ย
โอ้โห
รากเขาหากินเก่งนะครับ อ่าอ่าแต่ว่าตรงนี้ เรา อ่า ก็ เพื่อนๆว่ามันรอดไหม แบบนี้ เนี่ยดูสิ ผมทำแบบนี้เองไม่มีอะไรนะหน้าดินธรรมดา อืม
ปลูกง่ายมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำให้มันเกิดความชุ่มชื้นนิดหนึ่งนะเขาก็อยู่ได้แล้วครับเพราะว่า เป็นไม้ที่มีหัว
อือหือ
อ่า
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับ
ปลูกง่ายขนาดนี้ หัวก็สวยด้วยนะคะ ปรงเขาชะเมา
อืม
ต้นปรงนะคะ เนี่ย <laughs> ต้นนี้หัวใหญ่มากเลย
อืม อืม แค่เดี๋ยวเอาน้ำให้ชุ่มชื้นตรงนี้ดินมันก็จะเซ็ตตัวนะครับ อ่า อืมดินเป็นก้อนไม่เป็นไรนะลงปลูกง่ายครับเขาอยู่ตามป่าตามเขา แค่ประคอง อืม เดี๋ยวเอาน้ำมาลดนะครับหลังจากนี้ ประคองให้เขาอยู่อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆครับ กบโคนเขาหน่อยอ่ะประคองให้เขาตั้งอยู่
ยังมีอีกเหรอคะในกระถาง
เนี่ยต้นพันธุ์
อันนี้คือปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้โอ้โห ยังมีอีกนะคะนี่
เดี๋ยวขุดปลูกขุดปลูกขุดปลูกไว้อะฮะ ให้เขาขึ้นมาเอง อ่ะมีรากกบรากเขาไว้นะเพื่อนๆครับผมปลูกแบบ แบบเห็นเห็นว่ามัน มันเลี้ยงง่ายครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวติดตามตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ ว่า อ่า เขาจะรอดไหม นะครับเพื่อนๆครับ ว่าเขาจะรอดไหม
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูอีกนะคะ
ดิน
ว่าเขาจะสวยงามแค่ไหน
อ่า ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันเนาะ
ครับ นี่ นี่ฮะ
โอ้โห
อ่านี่ต้น นี่ใบนะครับ อันนี้ยังเล็กๆอยู่เลยครับ
อืม
อ่า แต่ว่ารากเขาเติบโต รากเขาโตมากๆเลย เขาหากินเก่ง รากหากินเก่งมาก
อืม ขอบคุณมากๆนะคะพี่กบ